สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะมาแนะนำ อ่า ตระกูลว่านตระกูล Aglaonema นะคะ ก็คือจะบอกว่า สีใบเขาโดดเด่นสวยนะคะ แล้วก็แตกเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ อ่า สายพันธุ์นี้เรียกว่ากวักมงคลนะคะ อยู่ในตระกูล Aglaonema นะคะ ค่ะ บางทีบางหลายท่านก็เลี้ยงว่านไว้เยอะแต่ก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ เวลาไปออกงานก็จะถามต้นนู้นต้นนี้ชื่ออะไรก็นี่เลยค่ะ กวักมงคลนะคะ เป็นไม้มงคลแค่ชื่อก็น่าปลูกแล้วนะคะ เอ่อ ส่วนสีสันของใบเส้นกลางใบก็สวยสดงดงามนะคะ อ่า จะเป็นร่องลึกเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นไม้ใบด่างที่สวยงามมาก ส่วนสีนี่ไม่กำหนดไม่เฉพาะ อ่า ใบนะคะ เขาจะมีหลากหลายเขาไปนะคะ อ่า ถึงสีเขียวเข้มแบบนี้สวยงามมากค่ะ ก็ตระกูล Aglaonema ลักษณะของเขาต้นนี้ อ่า นะคะ จะแตกเป็นกอนะคะ ปลูกในที่ร่มนะคะ แดดรำไร เพราะเป็นไม้อุ้มน้ำ ใบจะเป็นมันและเงานะคะ ก็ใบไม้ใบสวยก็แนะนำให้อยู่ในแดดรำไรดีที่สุด คือถ้าเราตากแดดจัดเขาทนไม่ไหว ตรงปลายเขาจะไหม้นะคะ ก็จะทำให้ใบเขาไม่สวย อันนี้ใบล่างของเขาคือที่แตกใบเป็นน้องเบบีนะคะ ก็สวยงามค่ะ พอแก่หน่อยใบก็ออกชมพูเยอะนะคะ ก็จะใบเนี้ยค่ะ อันนี้คือใบแก่สุดนะคะ อ่า อันนี้คือใบแก่สุด อันนี้แรกรุ่นนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ ค่ะ เบบีนะคะ ก็ลักษณะคือสวยสวยตั้งแต่โคนนะคะ อ่า ใบออกเป็นเวียนเรียงสลับกันเลยนะคะ เป็นวงกลมนะคะ อ่า จะเป็นชั้นขึ้นมาไต่ระดับสวยมาก เขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่เขาว่าเป็นไม้พุ่มแล้วเขาก็แตกกอนะคะ แล้วเวลาดอกออกเขาจะออกตรงซอกใบตรงเนี้ย ซอกใบแล้วก็มีกาบหุ้มเป็น อ่า ตัวหงอนของเขา อ่า จะเป็นสีขาวนะคะ กาบหุ้มก็เป็นสีขาว คือน่ารักสวยมากค่ะ คือสวยทั้งต้น สวยทั้งใบนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ลำต้นก็สวยนะคะ ก็วิธีขยายพันธุ์คือ อ่า ดอกจะมีเมล็ดดำเล็กๆ เล็กๆอ่ะ เวลาเขาแห้งแล้วอ่ะ อ่า ให้เพื่อนๆตัดนะคะ แล้วเอา แกะให้เป็นขุยๆๆนะ แล้วก็เอาใส่กระถางนะคะ คลิปที่บางคลิปก็ลองเลื่อนไปดูนะคะ พอใส่ดินกบเสร็จเราก็จะเอาถุงมัดอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเจริญงอกออกมานะคะ ก็ แล้วก็ถ้าต้นเขาสูงมาก เราก็จะตัดลำต้นเขานะคะ ตัดลำต้นเขาแล้วก็หั่นเป็นป้องเป็นป้องแล้วก็ฝังดินนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีแยกกอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แยกกอแยกหน่อของเขานะคะ เขาก็จะแตกหน่อของเขามาอย่างเงี้ยค่ะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะ อยู่ในเขต อ่า เขาเติบโตอยู่ในเขตร้อนนะคะ ก็เลยเหมาะสำหรับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ จะปลูกในกระถางประดับอาคารเป็นไม้มงคลค่ะ ก็ ดินนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นดินร่วนนะคะ เป็นดินร่วนดีที่สุดค่ะ อ่า เขาจะมีความโปร่ง ถ้าเวลาเราปลูกเราจะใส่ถ่านไปที่ก้นนิดนึงก็ยิ่งดีนะคะ ใส่ถ่านลงไป ใส่กาบมะพร้าวเข้าไป หรือว่าขี้เถ้าเข้าไปนิดนึงนะคะ อ่า โรยๆโรยๆไปนะคะ แล้วใส่ อ่า ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยพวกก้ามปูจะดีสุด เขามีฟางโป่ง พวกใบไม้พวกเนี้ย เพราะฉะนั้นความโป่งจะทำให้ต้นไม้แทน แทนเยาะ แทงหน่อออกมาได้ดีนะคะ ค่ะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอายุหลายปีนะคะ ใบก็เป็นใบเดี่ยวนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวเนี้ยค่ะ แล้วก็ออกเวียนเรียงสลับกันไปนะคะ รอบต้นนะคะ อ่า ใบจะลักษณะเหมือนรูปไข่แล้วก็ปลายแหลมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าปลายแหลมจะบิดนิดนึงนะคะ อืม ปลายแหลมจะบิดนิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นประมาณนี้ ค่ะ ส่วนใบ ไม่ได้บางนะคะ ใบนี่จะหนา ได้ยินเสียงไหมคะ เห็นไหมคะ ใบหนามาก เพราะฉะนั้นเรื่องการขาดหรือการบิ่นจะยากมาก ดูทั้งต้นนะคะ ไม่มีใบขาดเลยนะคะ เอ่อ เวลาลมหรือชนอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่ขาดค่ะ ไม่เหมือน เอ่อ บางสายพันธุ์ที่ใบบางๆอ่ะ โดนนิดนึงก็เป็นรอยละบาด แล้วก็จะมีเหลืองๆนะคะ อ่า ในกรณีถ้าใบไม้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเป็นเหลืองๆ เอาปูนแต้มนะคะ ปัญหาเชื้อราที่จะเกิดเขาจะหยุดยับยั้งได้นะ ส่วนมากจะเป็นอยู่ในแก้วสารพัดนึกอาจจะเยอะ แต่ พวกตระกูล Aglaonema เนี่ย สายพันธุ์พวกเนี้ยไม่ค่อยเคยเห็นนะ แต่พวกตระกูลอาเกเซียเนี่ยจะมีรอยแบบ ใบเสียเยอะเวลา อ่า เวลาเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูฝนอะไรเงี้ย ใบจะเสียหาย แต่ว่า เอ่อ สายพันธุ์ อ่า ตระกูล Aglaonema มองแล้วจะเสียหายยาก ถ้าเสียหายก็ต่อคือเจ้าเจนยูไดมากินเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหลังใบจะเป็นเส้นกระดูกนูนสีขาวอมเทานะคะ อันนี้คือหลังใบของเขา อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ อ่า ค่ะ น่าปลูกนะคะ ดอกจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วเวลาออกจะแทงก้านออกมา อ่า บริเวณซอกใบนะคะ จะเป็นตรงนี้มีกาบหุ้มนะคะ ช่อดอกของเขา ดินร่วนระบายน้ำดีนะคะ แล้วก็ปานกลางนะคะเพื่อนๆ น้ำอยู่ระดับปานกลาง แดดนี่เป็นแดดรำไรนะคะ ค่ะ ใบหนาเป็นมันเลยค่ะ ก้านก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ ก้าน ก้านเขาจะออกกลมๆนะคะ ก้านจะกลมๆนิดนึงนะคะ ชอบน้ำปานกลางนะคะ ค่ะ แล้วก็ร่องตรงนี้เป็นร่อง อ่า เป็นร่องลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ ใบยาวแผ่กว้างนะคะ อ่า ใบยาวแผ่กว้าง ใบเป็นมันเลยค่ะ แล้วก็ใบเรียบนะคะ ปลูกในกระถางก็ดี ไม้ประดับก็ดีค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆชม การแตกกอของเขานะคะ เนี่ยเวลาเราเลี้ยงพวกเนี้ยเขาจะแตกกอออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ไม่ได้แยกให้นะคะ ก็จะดูเพราะเราจะขายเป็นฟอร์มพุ่มใหญ่เลยค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นเล็กๆก็แจ้งมาก็ได้ค่ะ อันนี้คือเบบีเขาก็จะเขียวมันหน่อย จะเขียวเข้มหน่อย พอเขาอายุมากหน่อยเขาก็จะแตกออกโดดเด่นให้ลักษณะสีแบบนี้ ก้านนี้จะเป็นอมชมพูเลยนะ เพื่อนๆดูสีขาวอมชมพูนะคะ ก้านลำต้นของเขานะคะ อันนี้คือแตกกอใหม่นะคะ อ่า อ่า เห็นนะคะ นี่คือแตกกอใหม่ ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนร่องเริ่มเป็นสีชมพูให้เห็นแล้วค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็จะมีใบ เขาเรียกใบด่างเนาะ ใบด่างจะมีอมชมพู อมเหลือง อมเขียวเข้มถึงเขียวอ่อนนะคะ อ่า ใบจะเป็นเหมือนรูปไข่นะคะ ปลายละ ปลายใบแหลมเปรี้ยวเลย แล้วก็บิดนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็โค้งลงนะคะ นี่เพื่อนๆดูเวลาต้นเขาอายุมากหน่อย โอ้สวยงามมากค่ะ อ่า ตรงกลางจะเป็นเส้นสีชมพู ขอบใบจะเป็นสีชมพูนะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูขอบใบ ใบจะเรียวเงี้ยสวยงามมากค่ะ มันรูปไข่นะคะ ลงปลายแหลมนิดนึงแล้วก็บิดค่ะ ถ้าใครจะหามาปลูกนะคะ กวักมงคลนะคะ ชื่อเป็นมงคลเป็นสิริมงคลค่ะ ถ้า บ้าน เอ่อ แต่มองแล้วสีสันสะดุดตามากเลยค่ะ อ่า เวลาเรามองไปเนี่ย สีสันสะดุดตามาก สวยงามมาก ก็ปลูกแล้วดูรู้สึกเย็นตาเนื่องจากสีของเขาบอกลักษณะออกมา อ่า เพื่อนๆดูใบนี้สิคะ โอ้สวยมากเลย คือรูปทรงใบสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ตรงปลายแหลมนิดนึง เป็นคลื่นนิดนึงนะคะ เนี่ยสังเกตเดี๋ยวตรงนี้เป็นคลื่นนิดนึง แล้วเขาก็แหลมแล้วก็บิดอย่างนี้นะคะ เวลาใครจะหามาปลูกก็จะได้ไม่ผิดหวังว่าตรงกับที่เราต้องการ ก้านใบเวลามีอายุหน่อยจะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ ก้านใบก็สวยงามมากค่ะ ค่ะ โอ้สวยยิ่งดูแล้วยิ่งมีเสน่ห์นะคะ ถ้า อ่าเลี้ยงง่ายเอาไว้ในออฟฟิศในบ้านก็ได้ อ่า ตรงไหนที่แดดส่องนิดๆเนี่ยเขาชอบแดดน้อยๆ ไม่ ไม่ ไม่อะไรมาก เพราะว่ารู้สึกว่าจะตายยากค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงมาก อึดมากค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ตากแดดแรงนะคะ ขอให้เป็นแดดรำไรอย่างเดียว ไม้ใบสวยจำไว้เลยว่าชอบแดดรำไร ใบเย็นๆคุณเนี่ย ใบหนา ใบเย็นมากค่ะ ใบหนาเนี่ย หนาปึ๊กเลยเนี่ย ดูดิจับอย่างนี้ยังไม่ขาดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบหนา ใบแข็งแรงมาก ปลูกเลี้ยงดูไว้อะค่อนข้างเสียหายยาก เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีจึ๊กนิดนึง แล้วก็ทรงใบสวยมากค่ะ ค่ะ ทรงใบจะสวยนะคะ นี่ค่ะ ใบแทบไม่มีเสียหายสักใบเนื่องจากความหนาของเขานะคะ เขาก็เลยมีความแข็งแรงที่ใบ ดูดิคะ ทรงใบสวยมากค่ะ ค่ะ หลังใบนะคะ หลังใบนี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นแผ่นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็มีลายด่างให้เห็น อันนี้ขาวอมเทานะคะ อันนี้หลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า จะเป็นลักษณะแบบนี้สวยนะ หน้ากับหลังใบคนละสีก็คือเหมือนกับเราได้ดูหลายสีอะค่ะ อันนี้เส้นกระดูกขาวอมเทา อ่า เป็นนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า ดูใบเขาได้ ปลายแหลมบิดนิดนึงนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ขยายพันธุ์เนาะ ก็เก็บจากเมล็ดที่เกิดจากดอกของเขา ดอกเป็นดอกสีขาวมีกาบหุ้มออกแทงตรงนี้นะคะ เวลาดอกออก ก็เวลาแห้งอย่างที่แจ้งนั่นเงินตัด แล้วก็เอาไปกระจายกระจายใส่ดิน แล้วก็เอาดินทบนึงแล้วก็ใส่ถุงมัดเก็บไว้เลยค่ะ อบเขาไว้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดลำต้นเท่าสูงหน่อยตัดลำต้นค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าต้นเขาสูงเราตัดเป็นป้อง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 ออกไปแล้วปักนะคะ แต่พอดีฟอร์มสวยเลยยังไม่อยากแยกนะคะ อันนี้ก็ต้นเล็กของเขาพอขึ้นมาแยกหน่อเนี่ย ก็ก้านจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก้าน ก้านก็จะอมชมพูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็แผ่กระจายเนื่องจากใบเขามีความฟ้างพอสมควรอ่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยอ่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ใบมีความฟ้างแผ่เห็นนะ เราจับตรงนี้ คือใบเขาออกเวียนสลับเรียงกันอะ คุณดูเวลาจับเข้ามาเงี้ย สวยอะ รูปทรงสวยนะ ถ้าเราเอาอะไรมัดเนี่ย เห็นไหมคะ ยังกระดอกไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ ใบออกเวียนเรียงสลับเป็นวงกลมนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้วยสีสันความโดดเด่นที่เส้นกลางลึกเขาเป็นสีชมพู ยิ่งสร้างความโดดเด่นให้กับฝักมงคลนะคะ ค่ะ อยู่ในตระกูลอโกนิมา สายพันธุ์นี้สวยไม่แพ้สายพันธุ์อื่นนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะสีสันของเขาแต่ละใบเนี่ยโหกินขาดค่ะ อ่า ตั้งแต่เล็กๆมาเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้มีของแถมแล้วเพื่อนๆ เราได้เห็นดอกกันละ อึ๊บ กลับไปกลับมาขอโทษนะ เพื่อนๆเห็นดอกไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ยอดเขานะคะ เป็นดอกเขาจะมีกาบหุ้มมาแบบนี้นะคะ อ่า เป็นไม้มงคลค่ะ เห็นไหมคะ อูมขึ้นมาแบบนี้ออกแทรกตรงซอกใบนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดอกใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เรามาแอบดูดอกกันนะ อืม ดอกค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะออกตามซอกใบอย่างนี้ค่ะ อ่า <laughs> ใบนี้มาปิดค่ะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่พอสมควรนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นสีเขียวเลยค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ แทรกออกมาค่ะ อ่า เป็นสองดอกตีคู่เลยค่ะ น่ารักมากค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะออกแทงตรงซอกใบค่ะ อ่าชอบความชื้น อากาศเย็นๆ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น ดินเนี่ยมีความชื้นตลอดเวลาเวลานะคะ อันนี้ยังกาบยังไม่บานนะคะ เวลาออกเขาจะห่อหุ้มของเขาแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้สิริมงคลก็น่าปลูกด้วยสีสันของเขานี่ไม่ต้องไปแต่งเติมแต้มอะไรเลยค่ะ แค่เช้ามาเช็ดเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดหมาดๆให้ดูสวยงามดูสีสดเป็นประกายเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ อืม เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ โห ดูสีอันนี้ อันนี้คือใบแก่สุดของเรานะ ใบแก่สุด เห็นไหม สวยงามมาก ดูสี เห็นไหม เขาเรียกใบด่าง ไม้ใบด่าง โห ดูสีดิคะ ดู เลื่อนดู เห็นไหมคะ น่าปลูกมากค่ะ ใครหาไม่ได้ก็แจ้งนะคะ มีต้นอ่อนอยู่เดี๋ยวคัดให้ค่ะ ค่ะ อืม สวยงามมากค่ะ ดูร่องเส้นกระดูกเขาเป็นสีชมพู ไม่ต้องหาสีมาแต้มนะคะ ค่ะ ก็สายพันธุ์นี้อยู่ใน อ่า ตระกูล Aglaonema นะคะ เรียกว่ากวักมงคล อ่า โดดเด่นที่ใบค่ะ สวยสันสีสันสะดุดตานะคะ แถมดอกออกมาน่ารักมากค่ะ ค่ะ ค่ะ กาบหุ้มจะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวสีจะจางๆลงเป็นสีขาวอมเทานะคะ ดอกจะเป็นสีขาวนะคะ มีสองดอกตีคู่เลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครอยากได้จับจองเป็นเจ้าของก็แจ้งมานะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ค่ะ เห็นไหมคะ สีเป็นประกายนี่ขนาดเย็นแล้วนะคะ อ่า ค่ะ เพื่อนๆจะได้เสียงนกร้องหน่อยนะ พอดีที่บ้านปลูกต้นไม้เยอะ อันนี้ซื้อสีเขียว เขียวเข้มค่ะ ก้านนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ด้วยสีสันความสะดุดตาที่สำคัญคือเลี้ยงง่าย ใบหนานะคะ แล้วก็ใบสวยงามมาก ไม่มีตำหนิสักใบหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ ระวังเรื่องหนอนผีเสื้ออย่างเดียวนะคะ เขาจะชอบสายพันธุ์พวกนี้มาก เป็นอาหารโปรดของเขานะคะ แล้วก็หมั่นดูแลนิดนึงนะคะ พอตอนค่ำเราก็พยายามดู ถ้าเวลาเขามาไข่ มันจะมีไข่เงี้ย เราเก็บไปทิ้งตรงที่กอหญ้าก็ได้ค่ะ อ่า เพราะงั้นคืนเดียวกินเรียบเลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและคอยเป็นกำลังใจและคอยดูตลอดเวลานะคะ ก็ฝากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ